ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้คนที่ลำบากที่ได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับวันหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีแปด ซื้ออีหยังก็แล้วแต่ขอให้มีแปด แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์ สามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งสี่ฟังอีกครั้งแปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งสี่เม็ดเดียวคือ แปดหนึ่งหนึ่งแปดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็หาลอตเตอรี่แล้วกันนะครับถ้าอั้นก็เอาลอตเตอรี่นะถ้าถูกก็รวยไปเลยไม่ถูกก็คือไม่เป็นไรถือว่าได้สนับสนุนรัฐบาลนะครับแล้วก็เป็นเพียงแนวทางซึ่งต้องด้วยความเห็นใจก็เข้าใจหลายคนออกมาบ่นว่าเออเลขอั้น ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยก็ไปด่าเจ้ามือเอานะเอออย่ามาด่าอาจารย์เลยนะครับอาจารย์ไม่ใช่คนคนทำอั้นนะครับเนาะถ้าเขากลัวขนาดนั้นก็อย่าให้เขาขายนะครับเวลากินเรากินเต็มนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติของเรานะครับเป็นเพียงการเดาว่าทายว่าแค่นั้น